ตอนนี้8โมง0806นะครับ มันยังไม่ได้บอกเลขได้นี่อย่าเฝ้าซื้อได้ ถ้า0 0809ก็นะครับนะ จังละเริ่มเนาะครับเนาะ กล่าวคำบูชาพญานาคก่อนนะครับกล่าวตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวคำพญานาคนะกล่าวคำบูชาพญานาคนะครับทั้งเก้าตระกูลนะครับ อะมุหะ
อะมุหะ
กะสุภุ
กะสุภุ
นะยะคะ
นะยะคะ
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นาคีนาคะ
นาคีนาคะ
ลาโภลาภะ
ลาโภลาภะ
โภคาโภคะ
โภคาโภคะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ประสิทธิมัง
ประสิทธิมัง
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
มะอะอุ
มะอะอุ
นะติตัง
นะติตัง
พะยามะ
พะยามะ
นาคะ
นาคะ
อภินังนาคา
อภินังนาคา
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ยะมะยะมะ
ยะมะ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
พ่อปู่พญานาค
พ่อปู่พญานาค
มหาลาภหีบคำ
มหาลาภหีบคำ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
พ่อปู่พญานาค
พ่อปู่พญานาค
มหาลาภหีบคำ
มหาลาภหีบคำ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
พ่อปู่พญานาค
พ่อปู่พญานาค
มหาลาภหีบคำ
มหาลาภหีบคำ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอถวาย
ขอถวาย
ดอกไม้มงคล
ดอกไม้มงคล
และเครื่องบูชา
และเครื่องบูชา
สักการะทั้งหลายนี้
สักการะทั้งหลายนี้
แก่พญานาค
แก่พญานาค
ทั้งปวง
ทั้งปวง
อันมีพ่อปู่พญานาค
มีพ่อปู่พญานาค
มหาลาภหีบคำ
มหาลาภหีบคำ
อยู่เบื้องหน้า
อยู่เบื้องหน้า
ขอองค์พ่อปู่
ขอองค์พ่อปู่
พญานาคมหาลาภหีบคำ
พญานาคมหาลาภหีบคำ
จงประทานพร
จงประทานพร
อันประเสริฐ
อันประเสริฐ
ให้บังเกิด
ให้บังเกิด
ความสุข
ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
บังเกิดโชคลาภ
บังเกิดโชคลาภ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ความร่ำรวย
ความร่ำรวย
ความโชคดี
ความโชคดี
มีทรัพย์สมบัติ
มีทรัพย์สมบัติ
เงินไหลนอง
เงินไหลนอง
ทองไหลมา
ทองไหลมา
ขอคำอธิษฐานนี้
ขอคำอธิษฐานนี้
จงเกิดขึ้น
จงเกิดขึ้น
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
เป็นต้นไปด้วยเทอญ
เอาวันนี้เพื่อละขอไปเลยตื้มก็ขอนะครับเด้อบัดนี้นะ
ขอเล็กเล็ก
ก็